ไฟแดงนี้ตรงไปก่อน
ไฟแดงหน้าเราจะเลี้ยวขวาไฟแดงหน้าเราจะเลี้ยวขวา
นี่เขาไม่ยอมกินน้ำเพราะหนึ่งอาจจะ
ไฟเขียวไปเลย
มันมีน้ำที่อยู่ในท้องเขาอ่ะผมจะวันนี้จะรีดออกให้ ขอบคุณมากครับดรไก่ตอนนี้ดอกกุหลาบ จะพันแล้วนะพันดอกแล้ว
ขวาเลย
เนี่ยรีสอร์ทอยู่แยกนี้เลี้ยว
เดี๋ยวไหน
ขวา แยก
ข้างหน้า รับสัญญาณไฟเขียวนะไฟเขียวใหม่ไฟเขียวใหม่ ซ้ายมาแยกแรกข้างหน้าไฟแดงนะครับไฟแดงไฟแดง
ตอนนี้ดวงใจรัวๆนะครับดวงใจ
แดงแล้ว
หัวใจมีครบสามล้านไหมวันนี้ให้เมื่อวานครบไปแล้วเนาะสามล้านนะ
ประมาณสองล้านเก้าครับ
ยังไม่ครบสามล้าน
ยังยังวันนี้ขอสาม
เนี่ยรถรถเราจอด
เราตัดเป็นสองแถว
เอาเลยโอ้อยู่ตรงนี้พอดีเลยโหอยู่ตรงแยกพอดีเลย
รีสอร์ทเข้าไปมันเต็มไง
โอ้ เข้าไม่ได้ไอ้กูหมงหมงจอดไหน
มงไปไหนเราไม่รู้มาอย่างไง
เดี๋ยวต้องหาที่แอบแถวโค้งพอดีเลยเข้าไปอ่ะ
มงเข้าไปข้างในมัน
เราจะมีอ่าเป็นโรงแรมที่เราพัก
ตกลงเข้าโรงแรมหรือว่าเข้าบ้าน
บ้าน ใช่ไหม
เข้าบ้านเลี้ยวขวาไปเนี่ย
เข้าบ้านก่อน
ไปไปไปบ้านพี่บัวขาวก่อนใช่ไหมครับ
ตอนนี้น้อง เสื้อน้องเสื้อน้องบัวขาวมาเฮ้ยไม่ใช่ เสื้อน้องเปลี่ยนนายมาแล้ว <laughs> โทษครับเสื้อน้องเปลี่ยนนายมาแล้วครับตอนนี้ นะที่ผมใส่อยู่นะโอ้ตอนนี้ขอบคุณดรไก่นะครับโอ้โห
มาครับมามาสายมา
ตอนนี้ พันฝ่าแล้ว
เข้าที่พักก่อนละ
เหรอเข้าที่พักเหรอ
เนี่ยบัวขาวลงไปโบกรถดูหน่อย
มาเลย
อ๋อขอไปเก็บก่อนเหรอนี่ใหญ่เหลือเกิน
ว้ารถพ่วงเอาไปที
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวก็ดูนะมอเตอร์ไซค์วิ่งมาตบหัวเปี้ยไปแล้วขับออกไปเลยนะ อ๋อเราพักอยู่ตรงนี้เอง
ไปเลยไปเลย เอามอไซค์จอดครับ
อ๋อมอเตอร์ไซค์จอดเหรอ
มอไซค์จอดเหรอ
เราแอบเราแอบก่อน โอ้ใครคนไปรถอะไรกันอ่ะ เอาแล้วก็ไปรถอะไรกันอ่ะ
อ่าแล้วมามารถอะไรกันเอามอไซค์จอดใช่ไหม ทุเรียนกรอบมาร้อยพี่สองภูภูหนึ่ง
โอ้ยเละหมดแล้ว หันขวาแล้วครับตอนนี้ดอกกุหลาบของดรไก่ ขอบคุณมากๆครับตอนนี้ ขอให้กิจการงานรุ่งเรืองนะครับซิมเจ็ดแปดเก้า ขายดีขายดีนะครับ ถ้าใครรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของเบอร์มือถือนะครับ ไปหาดรไก่ไม่ผิดหวังครับรับรองไม่แพงอย่างที่คิดครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ
ซ้ายมอซ้ายซ้ายซ้ายจะได้
ไปได้เลยครับหรือ search เข้าไปหานะครับ คำว่า ด็อกเตอร์ไก่เจ็ดแปดเก้านะครับท่านก็จะได้รับ
ดาราห้ามพูดอะไรครับ
เขาเรียกว่า ที่ปรึกษาอย่างดีนะครับ ปรึกษาเรื่องมือถืออย่างดี ปรึกษาเรื่องมือถืออย่างดี นะครับ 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 แล้วก็จะ ศึกษาเรื่องมือถืออย่างดี นะครับ แล้วก็จะนะครับ แล้วก็จะ ของแท้แน่นอนน้องเบลมาแล้วน้องเบลมาแล้ว น้องวันนา
ก็พี่คุณหนูนาครับพี่หนูนา
น้องวันนาก็มาเดี๋ยวดูว่าเอ้ยมาเขาจะไก่เรื่องอยู่ไหม
อะไรครับพี่
ตัวเดียวแน่นะไหนบอกมีสองตัว
เกตเอาไปตัวนะครับพี่
อ๋อเหรอ
ข้างหน้า ไหลทางซ้าย
เอาแล้วคุณวันนามาแล้วตอนนี้คุณวันนา ห้าร้อยกว่าครับไปแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สำหรับกำลังใจให้น้องเปลี่ยนนายดูเขานอนนี่นอนกันแบบ สบายกันเลย
เก๋งสวนลงไปหนึ่งคันนะครับเก๋งความเร็วเก๋งใช้ความเร็วสวนลงไปหนึ่ง เก๋งใช้ความเร็วสวนลงไปหนึ่ง เก๋งใช้ความเร็วสวนลงไปหนึ่งเก๋งใช้ความเร็วสวนลงไปหนึ่ง เก๋งใช้ความเร็วสวนลงไปหนึ่งคัน
จะดีขึ้นนะครับเพราะว่า โอ้ยปังมากมาแล้วปังมากเพราะว่าเขาไปวิ่งสักไม่ได้วิ่งหรอกผมเดินนะ ผมเดินนะเขาจะได้ไม่ต้องวิ่งถ้าผมวิ่งเนี่ยเขาก็จะได้วิ่ง
ต้องไหม
ขอบคุณครับ
อันนี้เข้าบ้านภูเขาเลยครับ อีกห้ากิโลถึงบ้านภูเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวใครจะสั่งเสื้อน้องเปลี่ยนนายนะครับ
ส่งข้อความให้โด่งอีกห้ากิโลถึงบ้าน
เดี๋ยวดูเสื้อหน้าผมนี่เสื้อนี้
ธรรมดาก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วโอ้โหเสียงกองเด็กตาย
นี่นะครับน้องเปลี่ยนนาย ด้านหลังจะเขียนว่าอะไรนะ
เปลี่ยนนาย
จากไหนถึงไหนนะ
อุบลลำตะคอง
ลำตะคองถึงอุบล อันนี้ด้านหน้า หน้าเหมือนเขาแล้วครับไม่เหมือนใคร แล้วมีใครหลายคนบอกหน้าน้องเปลี่ยนนายหน้าเหมือนผมเลย แหม
พูดมาหลายคนแล้ว
ผมถามว่าอ๋อผมต้องเขาพี่คล้ายๆกันเลยอืม เออเขาเขาแบบก็จะแบบเออพวกเขาอะนะ
ครับ
ทำไมเขาไม่ไปหาพี่เอกพันธ์นะ
ใช่
บอกเอกพันธ์หน้าเกี้ยง
แล้วก็ทรงเข้มๆวิบ
เออต้องเข้มๆอย่างอย่างเขาด้วยไง เขาก็เลยมานี่ระวังหมาเลี้ยวกลับมาระวัง
ไซส์เดียวกันเลย
เขาเป็นสุนัขที่ฉลาดมากนะน้องเปลี่ยนนายเนี่ย พอผมได้สัมผัสกับเขานี่เขา
ทางขวามือ
เขารู้สึกจะเป็นเขาเรียกว่าสุนัข
ก่อนคว้าทันนั่นแหละ
น่าจะอยู่
เหรอ
อืม วิ่งเกือบออกมาเนี่ย
ว้า
ใคร
จะครึ่งเลนแล้วเด็กครับ
เด็กครับเด็ก
ขวามีเก๋ง
โอ้เราไม่
วิ่ง
พ่อพ่อมันตามคว้าทันน่ะ
ดูแล
ดีนะพ่อคว้าทันแล้วว่าเอาโด่งบอกเด็กดีพ่อคว้าทัน
แม่
มาเลยเลนขาวมาแล้วอ่ะ
ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายเดี๋ยวให้เก๋งประชาชนเขา
เขาน่าจะเป็นสุนัขมาจาก
มากหมาหมานั่งอยู่
อยู่ในตระกูลที่ดีนะ
ส่งซิกเขาหน่อยส่งซิกเขาหน่อย
เขาจะเป็นอยู่ในตระกูลที่ดีแต่ไม่รู้ว่าเกิด ชีวิตพลัดพรากจากอะไรมาก็ไม่รู้ ต้องมาเจออุปสรรคหลายอย่างต้องมาเจอกับ อะไรทำไมพูดทำไมไม่ฟังทำไมไม่ฟังนะ เบือนหน้า
ไป
ไปข้างหน้า
หนี
ก่อนครับไปก่อนครับไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้า
เลยครับข้างหน้าเลยครับ
อะไรอ่ะ
เขาหาเขาหาลูกพี่
ใคร
นี่เขารถเก๋ง
ใช่อ่ะ
ใช่เขาถามพี่บินอยู่คันไหนครับ
อ้าวผมไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
ให้จอดไหมพี่หรือว่า
จอก็ได้จอถ้าก็จะจอ
อ่า
นี่เขาเบือนหน้าหนีไหมเขาไม่ฟังเห็นไหมเขาเบียนหน้ามาทางนี้แล้ว
ที่คมที่คมที่คม
บัวขาวถือวิทยุ
ผมกำลังจะบอกว่าเขาเนี่ยสุดยอดนะ
พี่บัวขาวพี่บัวขาวรถเก๋งเขาถามหาพี่บิน
จากที่นอนกับผมอยู่ประมาณสักสองสามคืนเนี่ยผมจะรู้เลย
รถเก๋งรถเก๋งเขามีล้อหลักเขาถามหาพี่บิน ให้เขาจอดก็รอจอดจอดก็ได้ครับให้จอดก็ได้
เอาแล้วเขาก็เงียบๆนะ เวลากลางคืนก็จะหลับสนิทมากว่าเช้าเนี่ยตีห้าครึ่งหกโมงเอาแล้ว มางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งข้างเตียงผมก็ตื่นชะโงกมาเขาก็ สายกระดิกหางเอาขายกตรงขอบเตียง แล้วก็งิ้ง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 
โอ้สวนไป
เขาอยากจะลุกไงอยากจะออกไปข้างนอก
หนึ่งคันมีความเร็ว
เราก็บอกว่าอย่าเพิ่งออกเลยยังไม่ถึงเวลา แป๊บเดียวเขากลับไปนอนที่เดิม
โค้งซ้ายโค้งซ้ายไหลทางซ้ายคุณยายยืน
คนคน
เราสักพักประมาณสักเจ็ดโมงกว่าเขาก็เอามาอีกทีเอาโอเคนี่แล้วก็ เรียกลูกน้องเอาเขาออกไปเดินนู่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 นนี่นะ เขาเป็นเป็นสุนัขที่พูดง่าย ครับแล้วก็เวลารับประทานเขาจะไม่ไม่มูมมามนะ ไม่ไม่มูมมาม มันไม่เหมือนกับ สุนัขจรจัดนะผมว่าน่าจะเป็น สุนัขที่มีเจ้านายที่ดีอ่ะ เลี้ยงดูดี แต่ไม่รู้ว่าเขามาปล่อยหรือว่าพัดพลาดจากเจ้านายแต่พัดพลาดจากเจ้านายเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเห็นเปลี่ยนนายแล้วล่ะ น่าจะเห็นแล้วนะเพราะเปลี่ยนนายตอนนี้เขากำลังเป็นที่สนใจของ
ไปแล้วไม่รอแล้ว
นั่นเขาไปรอหน้า
เอ่อโซเชียลต่างๆนะ ถ้าเจ้าของจริงๆของเขาอยากจะเอาไปเลี้ยงผมยินดีนะ อยากเอาไปเลี้ยงกลับไปเลี้ยงจริงๆผมยินดีเพราะผมก็อยากให้เขา ได้อยู่กับเจ้านายของเขาเขาคงจะมีความสุขกว่าอยู่กับเราแอบพอพูดอย่างนี้ปุ๊บโห
ไม่ไป
เจอเงหน้า
เขาบอกจะไล่ไม่ไปชะงกหัวเลย
น่าดูดิแม่พูดว่าไปอยู่กับเจ้านายเดิมนะ จากงงิกลุกขึ้นมาปุ๊บตาโพงหูตึงเลยนี่ เฮ้ยไงหนูไม่อยากไป หนูไม่อยากไป
เอฟ ซี บอกไม่ให้ครับพี่
ดูเห็นไหมเนี่ยเขาเขาลุกขึ้นมาเลยไปไหมไปอยู่เจ้านายเก่าไหมลูก เอาไหม หนูอาจจะมีความสุขกว่านี้ก็ได้นะอยู่กับพ่อเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรเห็นไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ก็ ซ่อมแซมกันไปเนาะร่างกาย เราก็ต้องค่อยซ่อมกันไปโอเค
ต่อดีกว่า
ไม่ไปไม่ไปนะ โอเคไม่ไปอยู่นะไม่ไปอยู่นะโอเคขอบคุณมากนะน้องเบล นี่ดอกกุหลาบน้องเบลมารัวๆนะ น้องเบลตอนนี้น้องไก่ออกแล้วน้องไก่กับน้องหนูนาออกไปแล้ว ตอนนี้น้องเบลมา
หน้า มอไซค์สามล้อพ่วงช้านะครับเลนซ้ายมอไซค์สามล้อพ่วงช้า
เราก็เป็นสุนัขที่ไม่มีไม่มีกลิ่นตัวนะ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่มีไม่มี
เนาะ ปกติสุนัขถ้าไม่อาบน้ำสักสามสี่วันนะประดมประดมผมหนูเนาะเขาจะมีรู้ว่าเป็นกลิ่นสุนัขอะนะแต่นี่ก็
ใช่
ยกนิดนึงนะยกนิดนึงพี่ยกนิดนึงยก
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ ผมถึงหอมถึงแบบนั่นได้ตลอดเพราะมันไม่มีกลิ่นจริงๆ ผมบอกเอออาบน้ำเขาบอกเออยังไม่ได้อาบเพราะหมอยังไม่ให้อาบเพราะฉีดยามาเออแต่ไม่ไม่มีกลิ่นแหมมาได้นินทาชมลูกชมแหม งกหัวหนูไม่มีกลิ่นเลยลูกนอกจากฉี่หนูเท่านั้นแหละ ที่กลิ่นแรงไปนิดนึงแต่กลิ่นแบบไม่ได้เหม็นนะเป็นกลิ่นนี่แบบเหมือนยานะ
ครับกินยากินฉี่ฉี่เขาไม่ได้หมักหมมเลยพี่เขาเล็ดตลอดก็เลยไม่ไม่มี
อืม แล้วเออเขาก็ไม่เหม็นนะ
ไม่มีกลิ่นเลยครับพี่
เนาะปกติคลิกเออหมานี่ต้องแบบโอ้โห
เหม็นแต่ตดอย่างเดียว
แต่อันนี้แบบไม่ไม่เหม็นเลยจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก
ครับ แต่แต่เขาตดนะตดมีกลิ่นตดมีกลิ่นนะตดนะตดเนี่ย
ตด ตดเหม็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อแต่อันนั้นมันธรรมดา
ธรรมดาตดตดมีกลิ่น
ผายลมมันธรรมดา
เพราะว่าเขาหมักหมมมานานไงแล้วเขาระบายลงมา
อืม
แต่แต่อื่นไม่มีกลิ่น
น่อายเลยไม่อยากไม่อยากพูดแล้วอายอายซุกหน้าแล้วตอนนี้ พอบอก ผายลมไม่กินอายซุกหน้าเลยอาย อืม เห็นไหมเขาเป็นสุนัขที่ที่ที่ ที่แสนรู้จริงๆนะอันนี้พูดกันตรงๆ พอผมนอนกับเขาอยู่มาเนี่ยผมรู้เลยว่า เขาแสนรู้มากอ่าขอบคุณมากครับดรไก่มาอีกแล้วครับตอนนี้ มาก็รัวๆเลยครับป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 ับ อืมนอน ซุกหน้านอน เฮ้ยก็รำคาญเราว่าไม่รู้ อืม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 ผมเคยไลฟ์สดที่บ้านบัวขาวครั้งหนึ่งแล้วตอนที่เขา เขาตัดงานวันเกิดแล้วก็เหมือนกับแต่งแต่งงานเป็นพิธีนะครับกับภรรยาของเขา อ่านั่นที่บ้านบัวขาวผมเคยไลฟ์สดไปทีละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมคุณยายอายุร้อยสิบแปดปี นะครับแถวบ้านบัวขาวกัน ไปดูเคล็ดลับของท่านที่ว่า มีเคล็ดลับยังไงให้อยู่อายุยานอายุยืนยาวนานถึงขนาดนี้ ร้อยสิบแปดปีนะครับ ยังคุยได้พูดได้อยู่นะครับไม่ใช่นอนติดเตียงนะครับ เดี๋ยวนี้ลองไปหาท่านดู มาแล้วครับดรไก่ตอนนี้ ดอกกุหลาบมาแล้วให้อะไรเนี่ย จักรวาลเหรอ ผมไม่ต้องการปลาวาฬนะนะ อะไรก็ไม่ต้องการนะดอกกุหลาบอย่างเดียวครับ ผมเมื่อยมาก เพราะจับไม้อยู่ โอเค โอเคโอเคโอเค ตอนนี้เราก็กำลัง มุ่งหน้า ไปที่บ้านคุณบัวขาวบัญชาเมฆ เพื่อไปเยี่ยมคุณยายอายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีแล้วก็ไปรับประทานอาหาร ที่บ้าน คุณบัวขาววันนี้เขาเลี้ยงต้อนรับเรา ครับ อ่ะ ดูน้องต่อ อาทิตย์เปิดไฟดิ
โทษครับ
อืม นี่ โอ้ ดอกเตอร์ไก่มาที่นี้ พันกว่าแล้วครับ
เอฟซี พี่ที่โดนหลอกอะครับสิ้นใจแล้ว
เขาบอกอะไร
เขาเนี่ยเขาคู่ผมคุยกับพี่สาวเขา
อ่า
แล้วเนี่ยเขา เขาเขาพิมพ์มาล่าสุดให้ผมแต่ผมอ่านผมอ่านผมตอนผมไลฟ์อยู่ผมอ่านแล้วยังยังไม่ได้ตอบกลับเขาเนี่ยกราบลาครับตอนนี้เขาพี่สาวก็ส่งมาว่า พิมพ์หานะหาผมสิ้นใจก่อนเขาสิ้นใจเขาพิมพ์มาหาผมเนี่ยข้อความสุดท้ายเขาป่วยที่เขาโดนหลอกอ่ะเขาโอนให้พี่แล้วเขาโดนหลอกแล้วเขาก็ป่วยอยู่ห้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ ซี ยู ผมบอกว่าไปถึงโรงพยาบาลโทรไลน์มาหาผมเดี๋ยวผมให้ให้คุยกับพี่ท็อปให้กำลังใจแล้วเขาหมอก็ไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้า
เออ อ้าว
เขาก็เลยยังไม่ได้คุยกับพี่เนี่ยเขาพิมพ์มาหาผมเสร็จแล้วเขา
สิ้นใจแล้ว
เสียแล้ว
โอ้ ไอคนที่หลอกเขาอะโคตรบาปเลยนะตอนเนี้ย
ครับ ครับ โอนมาเท่าไหร่ โอนมาสองหมื่น
โดนไปสองหมื่นอะ
พี่สาวชื่อนุชครับน้องก็ชื่อน้องหยดน้ำ
หลอกเขาครับหลอกให้เขาโอนเงินมาแล้วในบัญชีเขาแล้วคนที่ป่วยเนี่ยเขาคิดว่าเป็นบัญชีผม
เขาอยากช่วยพี่ท็อปครับเขาเป็นเอฟซีพี่ท็อป
เขาโอนเงินมาสองหมื่นแต่คนนี้เนี่ยเขานอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เขาก็เลยคุยอะไรกับผมไม่ได้ แล้วพี่น้องสาวเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวถ้าออกมาแล้วจะให้คุย แล้วเขาก็เสียใจว่าโดนหลอกว่าเขารู้แล้วว่าเราไม่ได้เงินที่เขาโอนมา กลายเป็นมิจฉาชีพ นะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับ เออคนเรานะเนี่ยบาปกรรมจริงๆ
ฮัลโหลครับ ครับเออคุณหยดน้ำเป็นไงครับ เขาพิมพ์มาหาผมเหรอครับใช้ไลน์เดียวกันใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวผมแจ้งไปทำ ผมไม่น่าโทรมาหน่อย
เนี่ยบ้านบัวขาวซ้ายมือ
เสียแล้วครับโอ้ โอ้ผมไม่ได้ผมว่าเพิ่งเพิ่งอ่านอ่านผ่านๆผมยังไม่ได้ตอบว่าจะว่าจะตอบอยู่ว่าเออทำไมไม่โทรมา
เราตรงไปเลยเราตรงไปเลยเข้าบ้านเลย เรา วี ไอ พี ซ้าย อ่า
หาที่จอดเอาเองจอดไหน
อ่าตรงหน้าก็ได้ต่อหน้าก็ได้
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ถอยหลังเข้านี่ไหม
จอดไหนก็จอด
จะได้ใจ
ตอนนี้ถึงบ้านบัวขาวแล้วครับ
ครับครับครับอ่าใจด้วย นั่นแหละ ขอโทษทีขอโทษที ครับครับเสียใจด้วยครับ อืม
ขอแสดงความเสียใจอย่างสูงครับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม อืม
ตื่นแล้วล่ะลูก
เขาเป็นโรคอะไรนะเขาเป็นโรคอะไร
รู้ว่าถึงบ้านนะ แนว
มาไปแล้วนะแต่ว่า แสดงความเสียใจด้วยครับ
จัดระเบียบเลยครับที่จอดรถ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
อ่ะมาลง
ครับ
ยอด
อัปเดตถ้าเขาออกมาแล้ว